สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับยายเจ๊กค่ะ ยายเจ๊กสิพาพี่น้องกินซอยจุเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เด้อ
เขาบ่ให้พูด
ถ้ามาเบิ่งเด้อยายเจ๊กสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะเนื้อซอยจุยายเจ๊กก็ซอยไว้แล้วนะคะพี่น้องอุ้ยแมงวันมาเนาะพี่น้องเนาะ อ้ำนี่มีตับมีเนื้อนะคะพี่น้องเดี๋ยวจังมาเบิงยายเจ๊กสิไปเฮ็ดน้ำจิ้มเด้อพี่น้องเด้อพาเฮ็ดน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวมากินแซ่บๆพี่น้องมาเฮ็ดน้ำจิ้มค่ะมักเผ็ดใส่เผ็ดมักบ่เผ็ดใส่บ่เผ็ดยายเจ๊กใส่พริกป่นไปก่อนค่ะพี่น้องสามช้อนชานะคะเอาน้ำปลาสักก่อนสองช้อนโต๊ะจังว่ากันข้าวคั่วใส่ไปเลยสามช้อนชาพี่น้องแมงวันหลายเด้อพี่น้องเด้อบ่ให้มันตอมใดดอกค่ะบ่แบ่งมันดอกของแพงชูรส <laughs> เรื่องหยังสิแบ่งเนาะพี่น้องเนาะก็นั่งกวนบัดนี้น้ำอ่าบัดนี้ยายเจ๊กก็สิตักน้ำซุปใส่ค่ะพี่น้องเอาน้ำซุปเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องใส่เข้าไปขั้นตอนนี้เด้อพี่น้องถ้าพี่น้องมักส้มพี่น้องก็ใส่บักนาวพี่น้องมักขมพี่น้องก็ใส่ดีใส่เพียเด้อพี่น้องใส่ดีค่ะพี่น้องมักขมใส่ขมมักบ่ขมใส่หน่อยๆหอมแดงซอยค่ะหอมแดงซอยหอมเปรย์ค่ะสะระแหน่ค่ะเสร็จแล้วคนนะคะเป็นอันเสร็จค่ะน้ำจิ้มจุเฮา
สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาสิมากินซอยจุ๊กันค่ะ
กินกับไผคะ
กินกับไผ
ไผนี่ผู้ใดล่ะ
ไผล่ะ
แนะนำเจ้าของสิค่ะ
ซื้อหลาเด้อค่ะน้องหลาสาวหลา
โอเคค่ะถาม
สวัสดีครับ
โอ้งาม
มาหยังมาหยังละมื้อนี้
กินซอยจุ
อุ้ยเต็มใจบ่นี่
คาแรคเตอร์คาแรคเตอร์คาแรคเตอร์
เออโอเคโอเค
มาค่ะมากินกันเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อ ลงมืออ้าวจัดการ
เอาอย่างนั้น
นี่กินเหนียวกันเลยของแซ่บ
เฮ้ย ยังบ่กินตับบ่
ก็บ่กิน
บ่กินบ่ เฮ้ยพี่น้อง เธอแรกเลยเลยนี่
ข้าวเหนียว
กินอะไรเดี๋ยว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 กินอะไร จะสิบ่
ดังๆนะเด้อเขาได้ยินนำ เอาคำง่ายๆดูละ
อืมเขาก็เด็ดผักใส่
เป็นตับเหนือ
โอ้ยอันนี้ยัดเข้าปากเลยแบบนี้ เห็นบ่ มามาพี่น้อง
เออหันใส่กล่องพี่น้องคิดว่าหันมาหาคนไทย
นี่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 
อืม
ลองเห็นปะ
อืม จัดเนาะ อืม ขม แต่ว่าขมแสบได้หรอ
เหนียวหวาน
หวานบ่
อร่อย
เต้เวียตุกมุกเวียก็คือคนเวีย ที่มันจ้องแบบว่าเวียมันนอนที่นี่ ที่เวีย เวียเกิดเมื่อ
ไหนจะสั่งทำผลบอก
นี่เนื้อตอนนี้ไง
ว่าเราที่แล้วกินเมียงปลาเผากินกาไปเนาะเดี๋ยวกาเอาเลยพี่น้อง เมื่อกี้กินอย่างวะ เฮ้ยแต่ว่าตับก็แสบเลยเฮง ตับก็แสบกินมึง กินมึง
เข้าไม่ถึง
เขาบ่ถึงบ่ เฮ้ยมันต้องยัดเข้าปากเลยแน่
ผักยาเลือด
ผักคุณเลิศ
ไม่ยาสุดเลยไง
ฮะ
ไม่ยาเขา
เออคุณเลิศบ่
สุดเลย
ไม่ไง
มันก็เลยเห็นนะ ยาเลือด
ยาอะไรยาแปะ
ไม่ยา
เอาผักมาเอาผัก
แล้วพอ
อ๋อ
รู้ใส่มากใส่มากผักกาดมา บีบลงไป เอาเนื้อใส่ลงไป
ไม่เอาไว้ในข้าวเหนียว
ไม่เออเออว่าจะจับขอจะคำ
ไหนด่าหนักมาเปิด
ปิดไว้แล้วก็กินกับปิดตัวตัวนั้นมันเปื่อยหมดเลย
เออมา
ลืมบอก ลืมบอกว่าเอาไปใส่ก่อน
ใส่ก่อน
คุยแจว เป็นยังนี่กินข้าวเหรอมักมักคุยแจว เหียเหีย อืม สมใจ มันจะกินเป็นสายแล้วเนาะ
ปี
เห็นปะอืม ว่าจะกินจะเป็นศาสตร์เป็นสี่
มันจะ กินแต่ก่อย
เดี๋ยว ไม่ต้องยังสี่พันเขาเลย ตอนไงยัง
อืม
ตอนไงยัง เหมือนเจียวจะบุด เดี๋ยวพี่น้อง อืมมามา อือหือ กูแห้งหวานอีกเลยหวาน
มันมาละ
ชิมดู
ตับมานะ
อืม อืม
มันยืยๆนะ
บ่ยื้อบ่ยื้อ บ่เละ อืม เอามาเถอะเราจะชิมคำหน่อย
อืมมามันยังไม่โดดมันไม่ยาก
ๆอืม แล้วก็ ใส่ผักเข้าไปนำ อืม ไหนเละบ่ยื้อบ่
เดี๋ยวแสบกว่า
เนื้อแซ่บกว่าแมน แต่ว่า แต่ว่าอันนี้มันก็หวานหวานอยู่แหละ
แต่แต่คน
อืมเดี๋ยวคนหมักเนาะ แต่ว่าหันแบบซุกๆกันมากินตับ มันมันดี อืมเขา
แซ่บอ่ะ
อืม มา เออบอดี้เลยตัดออก
อู้
โอ้ ตอนนี้
ผู้กำกับ
ผู้กำกับ <laughs> เมื่อไหร่จะสั่งคัด โอ้ สี เหมือน เดี๋ยวมันเดี๋ยวเจ้าไม่เหีย อืม
แล้วของแซ่บ
สุดยอด
อืมอันนี้น้ำ
แน่ใจนะว่าครั้งแรก <laughs> อันนี้ยังเขาปากเลยทีเดียว บางเนื้อบางเนื้อ อืม
แซ่บ
อืม เต็มปาก
อืม
อืมแม่นเบิร์ดตัวนี้มัน
ข้าวเหนียวสิบปั่นแหละ
มันนี้ไปตลาด นึกว่าเหนือบ่มา
เนี่ย
เขาบ่ทันตั้ง ดีแล้วบ่บ่พากัน
ครับ
อืมบ่พากันหันรถกลับ
ผมบ่ได้กินครับ
อืม แม่เห็นพอดี อันนี้เขากำลังตั้ง โซอ่างอ่าง อืม เข้าปาก อืม
แซ่บแซ่บ
หายโต
ไอ้เต้าอะ
หรือว่าเราไปให้เจ้าเพิ่ม
แจ่วแซ่บอะ
อืมจะแสบมาก
มันเฮ็ดขายเนาะ จานละร้อย จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมกินเขากินเขาจำเขาแล้วแบบมาคุย วัดก็ยังกระตัง
เอาของแซ่บ
อืม อืม อร่อย
อร่อยจังหู
อร่อยจังหู
เนื้อนี่หวานเจี๊ยบ
อืม หวานเด็
เนื้อสดอะ
อืม เนี่ยมันทับอยู่ เอาออกไป อืม เออไปเฮ็ดงานเออไปเฮ็ดงานเหรอเออบริพาให้ไปสมัครเรียนได้อยู่
ยังบ่รู้เลยสิเรียนไหน อาจจะเรียนปิดแบงก์ก็ได้
บ่
ไม่แน่ เบิ่งก่อน ยังเหลือเวลาอีกตั้งสามเดือน
เออแป๊บเนี่ยมันเรียนกันไหน
ก็ใช่ ใกล้ละ
เอาไปแบบเรียนประจำคือกันบอก อืม
ไม่เรียนประจำ
นึกว่าแบบเรียนพิเศษเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
บอกว่า
ละลายในปาก เจียวเบิร์ดอ่ะ
แกเบิดแล้ว มีเบิร์นปะ
มีเบิ้ลไหมมีแจ่วเบิ้ลไหมดู
มาสต็อปก่อน
มันรวยนี่
ปิดสต็อปก่อน
อ่ะค่ะพี่น้องเฮาเติมเสบียงแล้ว เติมกระสุน
แก้วเพิ่มขึ้นแล้ว อยู่ๆก็เพิ่มขึ้นได้ไงวะเนี่ย
เอาก็เติมกระสุนไง
เป็นเมจิก
อืมเมจิโช
นี่พันทีเลย
เนาะอีหลีมันเวลาละไอ้ขอใส่ซอสเด้อขอใส่ซอสเด้อพี่น้อง
เทครับ
อืมเซ
เอ๊ะ
อืม อืม
แซ่บอ่ะแก้วนี่แซ่บอ่ะ
อืม อืม บอกบ่ออกเขามาเสียแห้งเลยเนี่ยอืมอืม อืมอืมเอาสอนบอลเอาเลย
ไม่เป็นไร อาหารอีสานต้องใส่มือแหม
บ่ได้เลยจ้ะ เอิม คนผู้ฟังแบบคนคนคนบนคือสิแบบ งงเนาะสรุปมันเป็นแจ่วหรือมันเป็นแกง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
อืม อร่อยจริงๆอร่อยมาก อร่อยจัง
เออ มะนาวสมผมเลยค่ะ คือรถเขาจะใส่
พี่น้อง มื้อนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวไปโซยต่อ
ลาไปกับซอยจุคำยังไง
เออเอาขอลากับซอยจุก็ได้ ขอใส่ซอสนี่นี่โต
โตโต
คำโตโต
บ่โตปานใดแต่กันใหญ่อยู่
เราก็คำโตโต อืมอืม
อืม
ลาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย อืม อืม อืม